พ่อจ๋าถ่ายรูปให้ลูกสาวกับ เอฟ ซี ค่ะ บรรยากาศของ งานคืนนี้นะคะ
กระโปรงซะหน่อยไปอีหลา
อายเก่งเนาะเก่ง
บ้านอยู่แต่ต่างประเทศไม่เคยเห็นตัวจริงเพิ่งมาประเทศไทยก็เลย ว่าก็เลยตามมาดู
ใจหลายมากหลาย
ค่าขนมลูกแล้วค่าขนมอย่าเพิ่งไปนะลูก
ไปลงตัวมาลงตัวจังสีไปเรื่องแล้ว
เรื่องเก่าของ
อิทธิพลเขาสัวซาครับเรื่องไม่ปีนี้แต่ปีนี้ประมาณสองเรื่อง ครับ
ธนาคาร เอางั้นให้พ่อน่ะดีใจวันนี้สบายใจ งามแล้วเอาซ้ำนั่นล่ะงามแล้ว นี่มาในชุดสีเขียวตองอ่อนค่ะ
ค่ายังดอกเก๋
สารคามเอาถ่ายงาก่อน ย่ำไหนก็ว่าเขามาดึงหางให้ที่สูงเล่นยายเล่น แอนน้ำหาง มาแล้วค่ะ คนงาม เอล่ะเห็นลุงต่ำไปลุงต่ำต้องรักไป อยู่หิ่งพระ ยาตกใจหยัง ยาตกใจหยัง
ไม่มีอะไร นี่
จะมาแบบนี้นะแม่
อะไรนะ ก็มีอะไรดูนิดๆหน่อยๆกันเฉยๆลูก ผู้บ่าวน่ารัก เดี๋ยวแม่มาร์คดู
ไม่ใช่ว่าพื้นหลานเหรอ
เออ คือแล้วคือแล้วย่างหัวบ่เซา
เดี๋ยวนะ
อย่าไปจุ่มหัวกันก็ดีกว่า
หนูดูด้วย
กำลัง
จุ๊บ
กำลังเบาหลานจ้าเองเขาตื่นอยู่แบบ
ระยะเผาขนคักแน่
หนูดูด้วย ตาย
ยังไม่ยังเงียบ
อยากไปอย่างนี้
ยินท่าหลานหลานผู้โลกเขามา
ยังไม่ยังเงียบอีก โอ้ เงียบไหล อะไรนะ ไม่มีแค่ดูผู้บ่าวกับแม่มาร์คแม่มาร์คอยากดูด้วยก็เลยให้ดู เฉยๆไม่ได้เว่าพื้นหนูหรอก
เห็นอะไรขาวๆแวบ
อะไรขาวๆแวบๆ
พอใจหลายอย่าง
เป็นตาย ฟ้าสู่สั้นอีดีได้ป่ะคะ ขนาดตัดเกือบมาทัน
ตกใจยุบเลย
ตกใจนะตกใจอีก
ทั้งเบิ้งทั้งสูกันนะบันเนาะทั้งเว้าทั้งเบิ้งทั้งเว้า
เออ
แต่ลืมเหลียวเบิ้งแต่แล้วล่ะว่าผู้ใดยางมือบ่ยางคะ
เอาก็คือจะเขาดูบอลเป็นบ้าล่ะเขาก็ต้องพูดหัวเพิ่งกันเป็นบ้าล่ะ
ไม่ยอมเล่น
ไม่ได้พูดอะไร เออแม่
กินสักห้าเม็ด
แล้วมีเรียนไหมพรุ่งนี้
ไม่มีค่ะ มีเรียน
มีอังคารกับพฤหัส
สามแล้วก็ศุกร์ ศึกษา
สิไปซ้าย ย่าจะพาหลานไปไหนคะ
บอคำมีเรียนสิบภาพไป
เออ นั่น
สวนน้ำอะไรนะ อาจสามารถสวนน้ำ
เออ
มันเป็นสวนน้ำ ใช่
อุ้ยเสือ
<laughs>
เป็นอย่างมึงจังบ่เอา สรุปมึงจะเอาไม่เอา
<chuckles>
อีห่าเอ้ย อะไรมึงอะไรมึงเสียอย่างมัน จะไปปล่อยแล้วห้องฟัง มึงทำอะไรมัน มันจะมีอะไรกัน เอาอย่างนี้ อะไร เรามาโอโซนกันโอโซนเพื่อใครชนะคนหนึ่งเล่นเบียร์หน่อย
ย่ามบ่มีไรเสียงมาดีดีย่ามมีไรเสียงแหบดีดี
หนึ่งสองสาม
พี่เจครับ ครับผม เสียวไหมครับ
มีรอยยิ้มและเสียงหัวเราะนะคะดิฉันคิดว่าเด็กที่นั่งดูอยู่ในวันนี้โตขึ้นต้องซี่กันแน่นอน
โอเค พร้อมแล้ว
ก็สมใส่เสียสีคือเรียกเป็ด
หาเร็วบอกตรงไหนก็บอกคือจังหลอกจากหัวใจกันละกันครับ อยากเห็นแฟนๆมีความสุขมากๆในการรับชมหมอลำเสียงวิหกนกพงศกรครับ
อยากยิ้มไม่ยากหน่อย สู้ๆนะ
หลวงพ่อพระเดชพระคุณ พระครู ขอกราบ สุภมุทิตาจิตเนื่องในหกสิบสองพรรษา ขอกราบขอบพระคุณไปยังท่านสจ คุณพ่อกำนันคุณพ่อผู้ใหญ่ คุณพ่อชัยยศ เจ้าหน้าที่รักษาความปลอดภัย คณะกรรมการบริหาร ทั้งฝ่ายบริหารและฝ่ายปกครองขอบพระคุณแฟนคลับแฟนเพลงจากทุกๆสถานที่จากและ
บ่ยาก ได้บังไฟ ได้บังไฟดีใจ เต้นใส่พอเกินเพลงนี่ล่ะ <laughs> โอ้ย เออ เออโอ้อ้าวบ่ฮอดง่ายดอกเฮายายเอออ้าวไป <laughs> พ่อจ๋ากำลังขึ้น